Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Wisdom มุมมองที่ค่อยๆปรับจนพลังของคุณสอดรับกับเส้นทางที่ใช่ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนเล็กน้อยก็เปลี่ยนเส้นทางทั้งเส้นได้ Feel Wisdom EP หกสิบหก จิตที่คุณถือกำเนิดมา คือแรงบันดาลใจให้การ Manifest สิ่งที่คุณส่งออกไปไม่ได้เริ่มจากเทคนิค แต่เริ่มจากฐานใจที่คุณมีมาตั้งแต่วันแรก สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนพูดกันถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นต้นกำเนิดในการที่เป็นแรงบันดาลใจ ในการคิดเรื่องสาย Manifester ทั้ง เจ็ด สายแล้วก็ระดับของการ Manifest ด้วยค่ะ ถ้าใครฟัง อี พี แรกๆ เคยพูดไว้ว่า ได้แรงบันดาลใจมาจากแนวคิดในเรื่องของระดับจิตในโหราศาสตร์ที่มีทั้งหมด เจ็ด ระดับด้วยกัน ซึ่งในเวลานั้นค่ะ มีคอร์สเรียนอยู่คอร์สหนึ่ง คือคอร์สการโคจรไปสู่ ซึ่งอาจารย์พุทธลักษณ์ได้นำเรื่องของระดับจิตในโหราศาสตร์ มาเผยแพร่หรือมาแบ่งปันให้ลูกศิษย์เห็นว่า หากเราทราบระดับจิตของผู้ที่เราต้องพยากรณ์ เราจะสามารถออกคำพยากรณ์นั้นได้ตรงแล้วก็ชัดเจนหรือสามารถเข้าถึงคนคนนั้นได้มากกว่าที่เราจะไม่รู้ระดับจิตค่ะ และอยากให้พวกเราเห็นมุมมองในเรื่องของระดับจิตของคนกับการ manifest ด้วยค่ะ ซึ่งอยากจะพูดในช่วงเวลานี้ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เนื่องจากกำลังจะมีการเปิดคอร์สในคอร์สระดับจิตในโหราศาสตร์นี้ โดยอาจารย์พุทธลักษณ์ในสัปดาห์หน้าค่ะ แล้วลองมาสังเกตกันดูค่ะ สังเกตไหมคะว่าทำไมเวลาที่มีใครมารับคำพยากรณ์หรือ เราต้องออกคำพยากรณ์ บางครั้ง คนที่มารับคำพยากรณ์นั้นเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ ฟังดูแล้วไม่เห็นเข้าใจเลย หรือบางทีเขารู้สึกว่ามันห่างไกลกับสิ่งที่เป็นตัวเขามาก ทั้งที่คำพูดหรือคำพยากรณ์นั้นมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ในความจริงนั้นไม่ใช่เพราะคำพยากรณ์นั้นผิดพลาด แต่เพราะแต่ละคนมีระดับจิตที่ต่างกัน มันคือฐานใจที่ทุกคนนั้นถือกำเนิดมา แล้วก็ติดตัวมาตั้งแต่วันแรกที่เราลืมตาดูโลก ระดับจิตนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณเลือกเอาเองภายหลัง แต่มันเป็นสิ่งที่คำนวณได้จากดวงชะตากำเนิด เพื่อบอกว่าแต่ละคนนั้นจะเข้าใจโลกผ่านเลนหรือมุมมองแบบไหน บางคนอาจเห็นโลกผ่านสัญชาตญาณเอาตัวรอด บางคนเข้าใจทุกอย่างผ่านความรู้สึก บางคนใช้เหตุผลเป็นที่พึ่ง บางคนอาจจะอาศัยศรัทธาเป็นแรงนำ และบางคนเกิดมาเพื่อมองโลกด้วยความเมตตา หรือแม้แต่ด้วยสายตาที่ปล่อยวาง เราลองมาดูกันค่ะว่าระดับจิตทั้งเจ็ดนั้นมีอะไรบ้าง ระดับจิตนั้นโดยสรุปคือโครงสร้างที่ติดตัวทุกคนมาตั้งแต่กำเนิด แต่ละคนมีระดับที่แตกต่างกัน เป็นเหมือนสนามหลักของใจที่เราเลือกใช้ในการมองโลก ดูระดับที่หนึ่งค่ะ จิตสัญชาตญาณ นี่คือจิตพื้นฐานที่สุด เหมือนระบบเตือนภัยภายใน ที่คอยรับรู้ความต้องการทางร่างกาย แล้วก็การเอาตัวรอดในทุกๆวัน คุณสมบัติเด่นคือ สัญชาตญาณ ความปลอดภัย และการตอบสนองโดยอัตโนมัติ มันทำให้คุณหิว คุณก็หากิน คุณกลัว คุณก็หาที่หลบซ่อน หากคุณรู้ว่ามันมีอันตราย คุณก็หาทางหนี เป็นจิตที่ทำให้ชีวิตนั้นยังอยู่ต่อไปได้ ระดับที่สองค่ะ จิตอารมณ์ นี่คือจิตที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ มันคือเสียงของหัวใจที่อยากรัก อยากสุข อยากปลอดภัย แล้วก็กลัวเจ็บปวด กลัวสูญเสีย ความสุข ความเศร้า ความรัก ความกลัว ทั้งหมดนี้คือสนามของจิตในระดับนี้ค่ะ จิตนี้จะทำให้ชีวิตมีสีสัน แล้วก็มีความหมาย แต่มันก็เปราะบาง เพราะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ระดับที่สาม จิตปัญญา นี่คือจิตที่ชอบคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ใช้เหตุผลเป็นหลัก คุณสมบัติเด่นคือการวางแผน การแก้ปัญหา และความเข้าใจที่เกิดจากความรู้ จิตนี้ทำให้คุณหาคำตอบได้อย่างมีระบบ สร้างเส้นทางชีวิตที่ชัดเจน แต่บางครั้งก็เย็นชาเกินไป ถ้าไร้ความอบอุ่นจากหัวใจ ระดับที่สี่ค่ะ จิตศรัทธา นี่คือจิตที่มีความเชื่อ ความศรัทธา และแรงบันดาลใจ มันทำให้คุณยืนอยู่ได้ แม้ในวันที่เหตุผลบอกว่าไม่มีทาง คุณสมบัติเด่นคือ ความมั่นใจ ความหวัง และพลังที่ลุกขึ้นมาเดินต่อ แม้โลกภายนอกจะมืดมนเพียงใดก็ตาม นี่คือจิตที่ผลักดันมนุษย์ให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเสมอ ระดับที่ห้า จิตเมตตา นี่คือจิตที่เปิดรับผู้อื่นอย่างแท้จริง ความรักและความเมตตาคือรากฐานของสิ่งนี้ คุณสมบัติเด่นคือความเห็นอกเห็นใจ การให้แล้วก็การดูแล มันคือสนามที่พลัง เป็นพลังแห่งการดูแลหล่อเลี้ยงในทุกๆชีวิต ระดับที่หกค่ะ จิตเหนือเหตุผล นี่คือจิตที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ เหนือขอบเขตเหตุผล คุณสมบัติเด่นคือ การที่มีสภาวะที่เป็นสมาธิและการรวมตัวกับจักรวาล มันทำให้คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างคุณกับโลก นี่คือจิตที่ก้าวออกจากคำว่าฉัน และเห็นความจริงในภาพใหญ่ได้ ระดับที่เจ็ดหรือระดับสุดท้ายค่ะ จิตปลดปล่อย นี่คือจิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง หลุดพ้นจากพันธนาการและความทุกข์ทั้งหลาย คุณสมบัติเด่นคือความสงบสุข อิสรภาพทางใจ แล้วก็ความรู้แจ้ง นี่คือจิตที่ไม่ต้องการจะเป็นอะไรอีกต่อไป และสามารถที่จะคืนกลับสู่ธรรมชาติอันแท้จริงได้ค่ะ ทั้งเจ็ดระดับจิตนี้คือแผนที่ภายในที่บอกเราว่าเราเข้าใจโลกผ่านมุมมอง ผ่านสายตาแบบไหน และเมื่อคุณรู้ว่าจิตของตัวเองนั้นอยู่ในระดับใด คุณจะเข้าใจว่าเหตุผลที่คุณเชื่อ ฟัง หรือรู้สึกกับบางคำพูด บางคำพยากรณ์มากกว่าคำอื่นๆ ก็เพราะมันสอดคล้องกับจิตที่คุณเกิดมานั่นเอง เราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ เวลาที่เรานำไปใช้หากเราไปออกคำพยากรณ์ คำพยากรณ์เดียวกันเลยนะคะ คำพยากรณ์นั้นกำลังจะบอกว่า คุณกำลังจะได้งานใหม่ หากคนที่มารับนั้นมีทั้งหมด สาม ระดับด้วยกัน คนแรกอยู่ระดับที่สาม จิตปัญญา คนที่สองอยู่ระดับที่สี่ เป็นจิตศรัทธา คนที่สามอยู่ระดับที่ห้า คือจิตเมตตา เราลองมาดูกันค่ะ ในการออกคำพยากรณ์ คนแรกนั้นระดับที่สาม จิตปัญญา คนคนนี้มักมองโลกผ่านเหตุผลการวิเคราะห์ คำพยากรณ์ควรใช้ข้อมูล โครงสร้างหรือเหตุผลรองรับ เวลาเราถ่ายทอดและอาจจะบอกว่า คุณกำลังจะได้งานใหม่ที่ตรงกับความสามารถของคุณมากขึ้น แล้วก็จะช่วยให้คุณนั้นแก้ปัญหาได้อย่างมีระบบกว่าเดิม งานนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตำแหน่ง แต่จะเป็นเหมือนกับการต่อยอดให้คุณได้พัฒนาทักษะที่คุณลงทุนมานาน แต่หากเป็นคนถัดมาค่ะ อยู่ระดับที่สี่ จิตศรัทธา คนคนนี้มองโลกผ่านความเชื่อ แรงบันดาลใจ คำพยากรณ์นั้นควรเติมพลังใจแล้วก็ศรัทธาให้เขาได้เดินต่อไปค่ะ วิธีการออกคำพยากรณ์เช่น คุณกำลังได้งานใหม่ที่เป็นเหมือนคำตอบจากความศรัทธา ที่คุณมีอยู่ คุณอาจยังไม่เห็นภาพทั้งหมด แต่เชื่อเถอะ ประตูนี้ได้เปิดมาเพื่อให้คุณได้ก้าวไปสู่สิ่งที่ใหญ่กว่าเดิม มันคือโอกาสที่รอคุณมานานแล้ว หากคนที่สามค่ะ เป็นระดับที่ห้า เป็นจิตเมตตา คนคนนี้มองโลกผ่านการให้การดูแลผู้อื่น คำพยากรณ์นั้นควรชี้ให้เห็นผลดีต่อตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณกำลังจะได้งานใหม่ที่ไม่ได้มีแค่ประโยชน์ต่อคุณนะ แต่ยังทำให้คุณได้ช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลคนอื่นมากขึ้น งานนี้จะเปิดพื้นที่ให้คุณได้ใช้ความสามารถ เพื่อสร้างประโยชน์ต่อทั้งทีม แล้วก็สังคมด้วย เราจะเห็นได้ว่าคำพยากรณ์เดียวกัน เวลาเราถ่ายทอดออกไป มันมีมุมมองหรือบางสิ่งบางอย่างนั้นแตกต่างกันค่ะ สิ่งนั้นถูกแยกออกตามระดับจิต ระดับที่สามต้องการเหตุผลที่ชัด สี่ต้องการศรัทธาแล้วก็แรงบันดาลใจ ห้าต้องการความหมายร่วมกับผู้อื่น ลองดูอีกสักตัวอย่างไหมคะ หากคำพยากรณ์เดียวกันคือ คุณกำลังจะเจอความรักครั้งใหม่ คนแรกเหมือนกันนะคะ ระดับที่สามจิตปัญญา วิธีการออกคำพยากรณ์ค่ะ เช่น คุณกำลังจะเจอความรักครั้งใหม่ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกนะ แต่เป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มแผนที่ชีวิตของคุณเลย คนคนนี้มีความคิดทัศนคติแล้วก็เป้าหมายที่สอดคล้องกับคุณอย่างน่าประหลาดใจ คุณจะรู้สึกว่าอนาคตร่วมกันนั้น มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เลยแหละสำหรับคนคนนี้ ในขณะที่อีกคนนึงค่ะ อยู่ระดับที่สี่ คนคนนี้เราอาจจะออกคำพยากรณ์ว่า คุณกำลังจะเจอความรักครั้งใหม่นะ ดูเหมือนกับจักรวาลได้กำหนดมาให้พบกันเลย ไม่ว่าคุณจะเคยผิดหวังมากี่ครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้ขอให้คุณเชื่อมั่นอีกครั้ง ว่าความรักนั้นยังมีอยู่จริง และความรักครั้งนี้กำลังจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณนั้นมาเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณได้เลย ในขณะที่คนที่สามค่ะ อยู่ระดับที่ห้าเป็นจิตเมตตา คุณสามารถเอาคำพยากรณ์ได้ตามนี้ค่ะ คุณกำลังจะเจอความรักครั้งใหม่ที่ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขคนเดียวนะ แต่เขาจะทำให้คุณนั้นได้ดูแลใครสักคน ในขณะเดียวกัน คนคนนี้ก็จะมาดูแลคุณกลับมาเหมือนกัน ความรักครั้งนี้ดูจะเหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ลองสังเกตนะคะ คนที่เป็นระดับที่สามต้องการความสมเหตุสมผล ระดับที่สี่ต้องการความเชื่อแล้วก็แรงบันดาลใจ ในขณะที่ระดับที่ห้านั้นต้องการความหมายที่เป็นการให้แล้วก็การดูแลร่วมกันค่ะ เห็นความแตกต่างสำหรับคนที่มีระดับจิตแตกต่างกันไหมคะ แต่สิ่งนี้ที่ยกตัวอย่างให้เป็นมุมมองในการรับคำพยากรณ์หรือได้รับคำแนะนำจากผู้ออกคำพยากรณ์ค่ะ คราวนี้เราจะลองมาเชื่อมกับการ manifest ด้วยระดับจิตนี้กันค่ะ หากเรามีระดับจิตที่ต่างกัน แล้วในการ manifest จะเหมือนหรือต่างกัน ตามที่บอกนะคะ ระดับจิตไม่ใช่สิ่งที่บอกคุณแค่ว่า คุณรับฟังคำพยากรณ์แบบไหนแล้วมันจะอินที่สุด แต่ที่สำคัญค่ะ ตัวระดับจิตนี้ยังเป็นตัวกำหนดคุณภาพของคลื่นที่ส่งออกไปด้วยเวลาที่เราขอสิ่งใดๆค่ะ คุณอาจใช้ประโยคเดียวกัน คุณอาจเขียนคำขอเหมือนกันทุกตัวอักษร แต่ถ้าคุณยืนอยู่บนจิตคนละระดับ คลื่น manifest ที่ส่งออกไปจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่อยากจะทำให้พวกเราเห็นได้ชัดมากขึ้นว่า ถ้าจิตของเราอยู่ในแต่ละระดับ เวลาที่เรา manifest ออกไปมันจะเป็นอย่างไร มาดูระดับแรกกันเลยค่ะ ระดับที่หนึ่ง จิตสัญชาตญาณ นี่คือจิตที่มองโลกด้วยสัญญาณของการเอาตัวรอด ทุกการขอ ทุกการ manifest จะวนรอบคำถามเดียวว่า ฉันจะปลอดภัยไหม สิ่งที่เกิดขึ้นมักชัดเจน รวดเร็ว แล้วก็สั้น วนซ้ำ เพราะเป้าหมายหลักมันคือการอยู่รอด ไม่ใช่การเติบโตค่ะ ระดับที่สอง จิตอารมณ์ นี่คือจิตที่เข้าใจโลกผ่านความรู้สึก เวลาขอสิ่งใด จิตนี้จะขอด้วยหัวใจที่สั่นสะเทือน ด้วยความรัก ด้วยความกลัว หรือแม้แต่ความโกรธ พลังที่ส่งออกไปจะแรง แล้วก็รวดเร็ว แต่มันจะไม่เสถียร มันเปลี่ยนไปตามอารมณ์ที่พัดเข้ามาในแต่ละวัน ระดับที่สาม จิตปัญญา นี่คือจิตที่มองโลกด้วยเหตุผลและความเข้าใจ เวลาที่ขอจะขออย่างมีระบบ มีการวิเคราะห์ มีการวางแผน การ manifest ที่เกิดจากจิตนี้จะคม แล้วก็แม่นยำเหมือนเลเซอร์ แต่บางครั้งมันก็จะดูแห้งๆ เพราะขาดความอ่อนโยนของหัวใจ ระดับที่สี่ จิตศรัทธา นี่คือจิตที่ขับเคลื่อนด้วยแรงบันดาลใจ เวลาที่ขอมักไม่ใช่เพราะเหตุผลนั้นครบถ้วน แต่เพราะเชื่อมั่นจากข้างในว่ามันต้องเป็นไปได้ จิตนี้จะดึงดูดสิ่งที่ใหญ่กว่าเหตุผล มักเปิดทางให้โอกาสที่เกินคาด แต่ก็อาจหลงเชื่อได้ง่าย ถ้าไม่ได้ยืนอยู่บนความจริง ระดับที่ห้า จิตเมตตา นี่คือจิตที่ไม่ขอเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ขอในแบบที่ฉันได้ แล้วคนอื่นก็ได้ด้วย การ manifest จากจิตนี้จะสร้างสนามร่วม ที่ทำให้ทั้งคุณแล้วก็คนรอบข้างนั้นเติบโตไปพร้อมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นจึงมักมีพลังที่ยั่งยืน เพราะไม่ได้ผูกอยู่กับผลประโยชน์ส่วนตัว ระดับที่หก จิตเหนือเหตุผล นี่คือจิตที่มองเห็นความเชื่อมโยงที่กว้างใหญ่กว่าที่เหตุผลจะอธิบายได้ เวลาขอนั้นเหมือนส่งคลื่นที่ไม่ใช่แค่เพื่อฉัน หรือเพื่อเธอ แต่มันคือคลื่นที่สอดคล้องกับทั้งจักรวาล สิ่งที่กลับมามักเต็มไปด้วยการเชื่อมต่อ บางครั้งเข้าใจได้ช้า แต่เมื่อหันกลับไปดูจะเห็นว่ามันพอดีเสมอ และระดับสุดท้ายค่ะ จิตปลดปล่อย นี่คือจิตที่ไม่ขอเพื่อได้ แต่ขอเพื่ออยู่ร่วมกับสิ่งที่ใช่ มันคือการ manifest ที่เกิดจากการวาง ไม่ใช่การยึด สิ่งที่เข้ามามักเกินกว่าที่เคยฝัน เพราะไม่ถูกบีบด้วยความอยาก นี่คือระดับที่ทุกสิ่งนั้นไหลมาอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ ตรงนี้จะเป็นการเชื่อมกับการ manifest อย่างแท้จริง แต่ละระดับจิตเมื่อส่งพลังออกไป รูปแบบของการ manifest ก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ เราจะลองมายกตัวอย่างการ manifest ในเรื่องเดียวกัน เช่น การขอความมั่นคงทางการเงิน แต่จะแสดงให้เห็นว่าทั้ง เจ็ด ระดับจิต หากจะ manifest เรื่องนี้ มันจะแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ลองดูเลยนะคะ ระดับแรกจิตสัญชาตญาณ หากจะ manifest ค่ะ มักจะใช้คำว่า ฉันขอให้มีเงินพอใช้ไม่ขาดมือ ขอให้วันนี้รอดพ้นไปได้ การ manifest นั้นจะมุ่งที่การอยู่รอดระยะสั้น ได้ผลเร็ว แต่ต้องขอซ้ำเรื่อยๆ ระดับที่สอง จิตอารมณ์ค่ะ มักจะใช้การขอว่า ฉันอยากได้เงินพอให้ฉันสบายใจ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียดอีกต่อไป การ manifest จะขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ ความกลัว ความกังวล ความสุข พลังจะแรง แต่ก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามความรู้สึก ระดับที่สาม จิตปัญญา จะขอในแบบนี้ค่ะ ฉันขอให้มีโอกาสทางการเงินที่มาจากการวางแผน และการทำงานที่มีระบบ จนฉันสามารถสร้างความมั่นคงได้ด้วยตัวเอง การ manifest นั้นจะเน้นเหตุผล การวิเคราะห์ แล้วก็โครงสร้าง จะมีความแม่นยำ แต่มักจะอย่างที่บอกค่ะ ดูแห้งๆ หรือไม่เติมเต็มใจมากนัก ระดับที่สี่ค่ะ จิตศรัทธา จะใช้คำว่า ฉันเชื่อว่าฉันกำลังจะได้รับโอกาสทางการเงินใหม่ ที่จะพาฉันไปไกลกว่าที่เคยคิด การ manifest นั้นจะขับเคลื่อนด้วยความเชื่อ แล้วก็แรงบันดาลใจ จะดึงดูดโอกาสใหญ่ๆ แต่ก็เสี่ยงการหลงเชื่อได้ง่าย ระดับที่ห้า จิตเมตตา การขอนั้นจะอยู่ในรูปแบบว่า ฉันขอให้มีการเงินที่ดีพอ ไม่ใช่แค่เลี้ยงดูฉันเอง แต่ทำให้ฉันสามารถดูแลคนอื่นได้ด้วย การ manifest ที่สร้างสนามร่วมโอกาสและทรัพย์ มักเข้ามาพร้อมกับการได้ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ระดับที่หก จิตเหนือเหตุผล มักจะใช้รูปแบบว่า ฉันขอให้การเงินของฉันสอดคล้องกับเส้นทางใหญ่ของจักรวาล และเชื่อมโยงกับสิ่งที่ถูกจัดวางไว้แล้ว การ manifest ที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมต่อกับสิ่งที่ใหญ่กว่า ผลลัพธ์มักมาแบบไม่คาดคิด และระดับที่เจ็ด จิตปลดปล่อย ฉันไม่ต้องการการครอบครองอะไรอีกต่อไป ฉันขอเพียงให้การเงินเข้ามาอย่างพอดี และไหลเวียนตามธรรมชาติ การ manifest ที่อิสระจากความอยาก สิ่งที่ได้กลับมามักเกินกว่าที่คาดไว้ เพราะไม่ถูกกดทับจากความยึดมั่น จะเห็นว่าในเรื่องเดียวกันนั้น แต่เวลาที่ระดับจิตแตกต่างกัน การขอหรือการ manifest ออกไป มันกลายเป็นคนละภาษา คนละพลังโดยสิ้นเชิงค่ะ เราลองมาดูอีกสักตัวอย่างในมุมเรื่องของความรักกันค่ะ ระดับที่หนึ่ง ฉันขอให้มีใครสักคนอยู่ข้างๆ เพื่อที่ฉันจะไม่ต้องอยู่คนเดียว และฉันปลอดภัย การ manifest ที่ขับเคลื่อนด้วยความต้องการพื้นฐาน จะได้ความสัมพันธ์ที่เร็ว แต่ไม่ยั่งยืน เพราะโฟกัสเน้นที่การอยู่รอด ระดับที่สอง จิตอารมณ์ ฉันอยากมีความรักที่ทำให้หัวใจของฉันสั่นไหว อยากรู้สึกอบอุ่น ไม่เหงา ไม่ถูกทิ้ง การ manifest ที่แรง เพราะอารมณ์นำพา จะดึงดูดได้เร็วเช่นกันค่ะ แต่ก็จะเปลี่ยนแปลงง่ายตามความรู้สึกที่ขึ้นลง ระดับที่สาม จิตปัญญา ฉันขอความสัมพันธ์ที่มั่นคง เข้าใจตรงกัน มีเหตุผลรองรับ วางแผนชีวิตร่วมกันได้ การ manifest จะแม่นยำ ชัดเจน มักได้คู่ที่สอดคล้องในแง่ของเหตุผล แต่บางครั้งความสัมพันธ์อาจจะดูเหมือนมีระบบมากเกินเหตุค่ะ ระดับที่สี่ จิตศรัทธา ฉันเชื่อว่าจะได้พบรักแท้ที่จักรวาลจัดสรรให้ เป็นคนที่ถูกกำหนดมาให้เดินไปด้วยกัน การ manifest จะขับเคลื่อนด้วยความศรัทธาแล้วก็แรงบันดาลใจ จะได้ความรักหรือคนรักที่เต็มไปด้วยความหวังและความหมายที่ใหญ่กว่า แต่ก็เสี่ยงที่จะทุ่มเกินจริง เพราะอาจไม่อยู่บนความเป็นจริงค่ะ ระดับที่ห้า จิตเมตตา ฉันขอความรักที่ไม่ใช่เพื่อฉันคนเดียว แต่เพื่อให้ฉันได้ดูแลอีกคน และเราสองคนเติบโตไปพร้อมกัน การ manifest ที่สร้างสนามร่วม ความสัมพันธ์ที่ดึงดูดนั้นจะเต็มไปด้วยการดูแลกัน และการแบ่งปัน ระดับที่หก จิตเหนือเหตุผล ฉันขอความรักที่เป็นการเชื่อมโยงเหนือเหตุผล ราวกับเป็นหนึ่งเดียวกันในภาพใหญ่ของจักรวาล การ manifest ที่ไม่ใช่แค่คนสองคน แต่เป็นการเชื่อมต่อในมิติที่กว้างกว่า ความรักแบบนี้ค่ะ มักมีบทเรียนที่ลึก แล้วก็สามารถเปลี่ยนโลกหรือเปลี่ยนมุมมองโลกทัศน์บางอย่างได้ ระดับที่เจ็ดค่ะ จิตปลดปล่อย ฉันไม่ต้องการครอบครองใคร ฉันขอเพียงได้รัก แล้วก็ได้อยู่ร่วมกับความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติที่สุด การ manifest ที่ไร้การยึด ความรักที่เข้ามามักเป็นอิสระเต็มไปด้วยความเข้าใจ และเกินกว่าที่เคยคาดหวังไว้ค่ะ เห็นไหมคะ เรื่องเดียวกันความรัก แต่จะ manifest ออกไปด้วยระดับจิตที่ต่างกัน สิ่งที่ดึงดูดกลับมา แล้วก็คุณภาพของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น มันก็จะต่างกันไปโดยสิ้นเชิงค่ะ คุณอาจเห็นแล้วว่า การที่เราพูดถึงการ manifest มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิค ว่าเราจะเขียนคำขออย่างไร จะพูดเสียงดังหรือเสียงเบา หรือจะใช้วิธีไหนในการส่งพลังออกไป แต่ในส่วนสำคัญจริงๆของพลังนั้น มันอยู่ที่จิตที่คุณกำลังตั้งอยู่ด้วยค่ะ เพราะคำขอเดียวกันถ้าออกมาจากจิตสัญชาตญาณมันจะเป็นเสียงของการเอาตัวรอด ถ้าออกมาจากจิตอารมณ์ มันจะเป็นเสียงของหัวใจที่หวั่นไหว ถ้าออกมาจากจิตปัญญา มันจะเป็นคำประกาศที่เต็มไปด้วยเหตุผลแล้วก็การวางแผน ถ้าออกมาจากจิตศรัทธา มันจะเป็นแรงผลักที่บอกว่ามันต้องเป็นไปได้ แต่ถ้าออกมาจากจิตเมตตา มันจะเป็นคำขอที่เผื่อพื้นที่ให้คนอื่นร่วมโตไปกับคุณ ถ้าออกมาจากจิตเหนือเหตุผล มันจะเป็นการส่งคลื่นที่สอดคล้องกับจักรวาล และถ้าออกมาจากจิตปลดปล่อย มันจะเป็นการวางที่เปิดให้ทุกสิ่งนั้นไหลมาเอง นี่คือเหตุผลที่คุณอาจเคยสงสัยว่า ทำไมฉันขอแบบเดียวกับคนอื่น แต่ผลที่ได้นั้นไม่เหมือนกัน คำตอบก็คือ เพราะคุณกำลังขอจากจิตคนละระดับ และระดับนั่นแหละ จึงเป็นเหมือนเลนเปลี่ยนคุณภาพของคลื่น Manifest ทั้งหมด และนี่คือสิ่งที่คุณอาจจะเริ่มพอเข้าใจแล้วในสำหรับ อี พี นี้ ว่าพลัง Manifest ของคุณนั้นไม่ได้เกิดจากคำพูด ไม่ได้เกิดจากเทคนิค แต่มันเกิดจากจิตที่คุณตั้งอยู่หรือยืนอยู่ แต่อีกเรื่องนึงค่ะ หรือยังมีอีกมิติหนึ่ง เพราะถ้าระดับจิตคือฐานที่คุณเกิดมา ตัวสาย Manifester ทั้งเจ็ดสายนั้นคือท่อส่งที่คุณใช้จริงๆในการสื่อสารกับจักรวาล และเมื่อสองสิ่งนี้มาซ้อนกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่สายไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสาย Heart Will Power Subconscious สาย Mind Fortune Transformation หรือ Cosmic Flow ถ้ายืนอยู่บนจิตระดับใดระดับหนึ่ง พลังที่ออกไปก็จะไม่เหมือนใครอีก เราจะมาพูดคุยกันใน Field Chat อี พี ที่ หกสิบเจ็ด กันค่ะ ว่าเมื่อสาย Manifester และระดับจิตมารวมกัน พลัง Manifest จะเปิดออกมาในรูปแบบที่แตกต่างได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Wisdom มุมมองที่ค่อยๆปรับจนพลังของคุณสอดรับกับเส้นทางที่ใช่ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนเล็กน้อย ก็เปลี่ยนเส้นทางทั้งเส้นได้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ